แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 28 สิงหาคม 2567 เราจะมาอัปเดตมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมล่าสุด ในส่วนของตั้งแต่ไล่ลงมาตั้งแต่ภาคเหนือนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลจากเพจ Facebook กรมประชาสัมพันธ์ ได้รวบรวมข้อมูล 7 แบงก์รัฐ ออกมาตรการด่วนช่วยน้ำท่วมนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ รายละเอียดที่นำมาอัปเดตในวันนี้จะเป็นในส่วนของสรุปรวบรวมมาให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครสนใจความช่วยเหลือมาตรการไหนจากธนาคารไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์หรือที่สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ มาเริ่มกันที่มาตรการจากธนาคารออมสินนะคะ มาตรการช่วยเหลือจากธนาคารออมสินช่วยน้ำท่วม พักชำระหนี้ลูกค้าสินเชื่อรายย่อย วงเงินไม่เกิน 10 ล้านบาท พักชำระหนี้เงินต้นลดดอกเบี้ย 50% ระยะเวลา 3 เดือน สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ โครงการสินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ วงเงินต่อรายไม่เกิน 10,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0.6% ต่อเดือน ระยะเวลากู้ไม่เกิน 15 เดือน ปลอดชำระเงินงวดใน 3 เดือนแรกนะคะ โครงการสินเชื่อเคหะผู้ประสบภัย วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 100% ของราคาประเมินอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นร้อยละ 2 ต่อปี ไปต่อที่ธกส.นะคะ มาตรการธกส.ช่วยน้ำท่วม เสริมสภาพคล่องฟื้นฟูลูกค้า วงเงินรวมกว่า 20,000 ล้านบาท กับโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ปี 2567/68 วงเงินต่อรายไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ย MRR ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 6.975% ต่อปี ระยะเวลากู้ไม่เกิน 3 ปี ปลอดชำระดอกเบี้ยใน 6 เดือนแรก โครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต วงเงินต่อรายไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ย MRR อยู่ที่ 2 ต่อปีนะคะ ระยะเวลากู้ไม่เกิน 15 ปี ไปต่อมาตรการธอส.ช่วยน้ำท่วมนะคะ ก็จะมีในส่วนของลดเงินงวด ลดอัตราดอกเบี้ย ลดเงินงวด 50% จากเงินงวดที่ชำระปกติ ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ 2% ต่อปีเป็นระยะเวลา 6 เดือน ทางด้านสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะ เพื่อปลูกสร้างอาคารทดแทน ซ่อมแซมอาคารที่ได้รับความเสียหาย วงเงินต่อรายไม่เกิน 1 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 2% ต่อปี ทางด้านประนอมหนี้นะคะ ลูกค้าที่ค้างชำระมากกว่า 3 เดือน อยู่ระหว่างประนอมหนี้ ปลอดชำระดอกเบี้ยเงินงวด 6 เดือนแรก มาตรการสินไหมเร่งด่วนนะคะ ที่ทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัย ซึ่งพิจารณาสินไหมอย่างเร่งด่วนกรณีพิเศษ มาดูทางด้านมาตรการของทพวนะคะ ช่วยน้ำท่วม โดยการพักชำระหนี้สินเชื่อเติมทุน ซ่อมแซมฟื้นฟูกิจการ ผ่านโครงการ Smile Biz วงเงินต่อรายสูงสุด 5 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ MLR ถึง 1 ต่อปีนะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ 7.5% ต่อปี ระยะเวลากู้สูงสุด 7 ปี ปลอดชำระเงินต้นสูงสุด 6 เดือนแรก มาตรการจากทสน.ช่วยน้ำท่วมนะคะ เพิ่มวงเงินหมุนเวียนระยะสั้นชั่วคราวสูงสุด 20% ของวงเงินเดิม ลดภาระเงินต้นดอกเบี้ย ขยายระยะเวลาการชำระเงิน มาตรการจากทอท.ช่วยน้ำท่วมนะคะ พักชำระหนี้เงินต้น ชำระเฉพาะอัตรากำไรไม่เกิน 6 เดือน ยกเว้นค่าชดเชยผิดนัดชำระ มาตรการจากบสย.ช่วยน้ำท่วมนะคะ ก็จะมีพักชำระค่าธรรมเนียม ตั้งแต่ 23 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคม 67 เป็นระยะเวลา 6 เดือนนับจากวันถึงกำหนดชำระ พักชำระค่างวดที่อยู่ระหว่างผ่อนชำระตามแผน ปรับโครงสร้างหนี้ ไม่ผิดนัดชำระเป็นระยะเวลา 3 งวด โดยขอเข้าร่วมได้จนถึง 30 กันยายน 67 มาแล้วนะคะสำหรับ 7 แบงก์รัฐออกมาตรการด่วนช่วยน้ำท่วม รวม 7 ข้อมูลของ 7 แบงก์ 7 ธนาคารไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ อัปเดต 28 สิงหาคม 2567